สวัสดีค่ะไม่สูงค่ะหรือว่าสวัสดีค่ะเมื่อนี้ก็มายากับน้องแก้วเจงตุ้งแทงเหมือนเก่ายาวค่ะเมื่อนี้น้องแก้วนั่นตีป้าพี่ๆน้องๆเฮากะต้วยการเฮ็ดหอพาค่ะเอ่อตีในบ้านมีการเอ่อที่มีการตั้งทำก็เลยมีการเฮ็ดหอพาเมื่อนี้น้องแก้วกับตีป้าพี่ๆน้องๆเฮากะต้วยค่ะการเฮ็ดหอพานั่นตีโหลดใจเวลานานหมอกกะหือจ่องตีไหลหอพามาหนึ่งอันแล้วหอพานั่นมันมีเมียวนั่นคือก้อยๆถ้าตั้งเจงตุงเฮานี่ก็ที่มีหลายขนาดหลายเมียวขนาดซ้าขนาดเยิงขี้ผึ้งขนาดค่ำโอ้มีหลายเมียวแล้วแต่ละอันแต่ละเมียวที่เป็นสนังหือก็ไปฟังกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องแก้วก็จะพาทุกๆคนนั้นไปชมนะคะเอ่อจะเป็นวิถีชีวิตหรือว่าประเพณีของเมืองเชียงตุงของเรานั่นเองนะคะเราจะมีการตั้งธรรมเราก็ต้องมีหอพาหอพานั้นจะต้องเป็นแบบไหน แล้วจะใช้เวลามากน้อยเท่าไหร่ในการทำหอพาขึ้นมาแต่ละอันแล้วแต่ละขั้นตอนนั้นมันยากเย็นขนาดไหนตามไปชมเลยค่ะเดี๋ยววันนี้จะพาไปชมอะไรที่ทุกคนไม่เคยได้เห็นเนาะเพราะว่าน้องแก้วยังไม่เคยแบบไปถ่ายแล้วก็ไม่เคยเห็นยูทูบเบอร์คนไหนไปถ่ายที่แบบว่าเอ้ยการทำหอพานะเออการจะตั้งทำต้องเตรียมของอะไรแล้วเขามีการมาใจกันแบบไหนแล้วเขามีการทำหอพาแบบไหนไม่มีใครถ่ายเลยนอกจากน้องแก้วเพราะว่าน้องแก้วยังไม่เคยเห็นใครถ่ายอะไรประมาณนี้นะคะแต่วันนี้น้องแก้วก็จะพาทุกคนนั้นไปชมนะคะในคลิปนี้นั้นก็อาจจะมีการพูดภาษาท้องถิ่นเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าเราจะต้องคุยภาษาท้องถิ่นกับเขาเออแล้วสื่อสารเขาในภาษาท้องถิ่นอะไรประมาณนี้นะคะถ้าใครที่ฟังภาษาท้องถิ่นน้องแก้วไม่ออกก็ฟังหลายๆรอบนะคะเดี๋ยวจะชินกับภาษาท้องถิ่นเองแล้วก็อาจจะทำให้พี่ๆนั้นเรียนรู้ไปในตัวด้วยว่าเออภาษาท้องถิ่นของน้องแก้วคำนี้แปลว่าอะไรอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดเลยค่ะทุกคนไปเลยค่ะตอนนี้ก็พาทุกคนมาถึงที่วัดแล้วนะคะนี่เลยอันนี้เราก็จะเรียกว่าหอพาแบบขี้ผึ้งนะคะคือเอาขี้ผึ้งมาทำอ่ะอันนี้คือขี้ผึ้งเลยทั้งหมดแล้วก็อันนี้คือกระดาษสีเหลืองขี้ผึ้งดูสิคะในการทำแต่ละขั้นตอนเปิดเสด็จเลยเอาอันนี้แทบจ้อม
พอดีแทบมันมันเนาะ
มันมันทำแทบนี่มันมันอ๋อ
แม่น
มันคือขี้ผึ้งนะคะทุกคนคืออันนี้ก็จะอธิบายไม่ค่อยถูกเหมือนกัน <laughs> รู้แต่ว่าวันนี้พาทุกคนมาดูการทำหอพาแบบขี้ผึ้งนะคะนี่ นี่เลย อันนี้ เขาก็จะมีไม้เนาะเป็นลักษณะแบบนี้เอาไปชุบในขี้ผึ้งที่มันร้อนๆแล้วเอาออกมาชุบน้ำมันก็จะมีลักษณะแบบนี้ออกมาแล้วก็เอาไม้มาใส่ข้างในเพื่อให้ความให้มันแข็งแรงให้มันมั่นคง นี่เลยนะคะอันนี้ก็มันจะมีหลายรูปแบบหลายลายนะคะถ้าสมมุติว่ามันมีหลายรูปแบบหลายลายแล้วมันก็จะออกมาเป็น เอ่อหอพาได้นะคะ นี่ วิธีการทำมันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกันนะคะเนี่ย การทำ หอพาแบบขี้ผึ้งนะคะ นี่ อันนี้อันนี้โอ้ อันนี้คือที่จะติดกระดาษกับอันเข้ากับไม้เนาะ
อืม
เปิดห้องอีช่างก็เขาหูจ้างอยู่นะ เขาหูจ้างเนาะเขาหูมาเนี่ย <laughs> เขาหูมานะ อ๋อนี่ไงเป็นเอามาเรียนเรียนที่เขาเขาเอาก็จะเอามาทาทาแล้วก็เอาขี้ผึ้งเนี่ยที่เราไป เป็นแกะเป็นสลักอะเนาะออกมามาติดนั่นเองนะคะทุกคนนี่ อันนี้ใจเวลาเฮ็ดนี่ไรเหมาะกับฮื้อนะเลินไรวะ ไม่ไรเลยนะ สิบวันไป
เออ ได้หรอก เลยเราขึ้นมา
เชียงเสียงอ่ะตึงใหม่ตึงสร้างตึงเฮ็ดถึงป้อแล้วที่ไง
เออได้เออ ได้เออเดินเดินไป
เลินหนึ่งเลินเลินไปอืม ถ้าว่ามันใจอันแตนขี้ผึ้งอีโนทำเป็นต่างเมียวอีโนสำติจะหือ
มันจะเจียวเดียวเออ
อันนั้นเจ้าแล้วอ่ะขี้ผึ้งนี่นานแล้วเนี่ย
มันเป็นในนั้นเออต้องฟังตลอด
มันเฮ็ดหยามมันน่ะเนาะ ถ้าสมมุติว่าเฮาตี้เฮ็ดดีๆเฮาโหลดอะไรมีอันใหม่อันนี้มันก็กันเนาะใหม่อันนี้มันมีตังไหน แบบใช้ วิธีการทำแล้วก็ในแต่ละขั้นตอนมันก็คือแบบยากเหมือนกันนะคะทุกคน นี่ เฮ็ดติไม่สายอ่ะถ้าเปิ้นเออเปิ้นฮือเมื่อเฮ็ดติกรุงเทพไม่นอนดิเมื่อวะเมื่ออะเมื่อ
ไม่คุณเคยผมว่า
เฮ็ดกรุงเทพกับเมื่อนี่ข้างในคือไม้หมดเลยนะคะทุกคน แล้วอันถ้าว่าถึงเปิ้นตั้งมาเปิ้นเตรียมมาใหญ่ๆใส่เองกะถ้าว่ามันใหญ่ๆใส่ดีอัน
ไม่เวียง ใช้เขากันไม่เอาผัก
อืม แล้วอันเวลาเฮ็ดใหม่มันนี่ไรใจเวลากี่วันเนี่ย
โอ้ย
สิบวันโอ้แค่ทำไม้อันนี้นะทุกคนแค่เหลาไม้อันเนี้ยใช้เวลาประมาณสิบวันแล้วก็เฮ็ดขี้ผึ้งนี่สามหลายวันไง ฮะ เดินไป อ๋อสิบวันไปเฮ็ดใหม่สิบวันอันนี้สิบวันไปป่าไปเอาสามวันไปมาติดมาสร้างไอ้ก่อป่าไปเอาเลินไป คือใช้เวลาทำไม้ที่อยู่ข้างในอ่ะสิบวันใช้ทำขี้ผึ้งอันเนี้ยอันเนี้ยเพื่อที่จะแกะออกมาเป็นแบบนี้แต่ละอันแต่ละขั้นตอนมันยากเนาะอันนี้ปาไปสิบกว่าวัน แล้วมาประกอบอีกปาไป รวมๆทั้งหมดก็คือเดือนกว่าๆนะคะในจำนวนและเวลาหนึ่งเดือนกว่าถึงจะได้นะคะ อันหอพานี่เป็นสร้างในเปิดรูไรเฮ็ดอันเนี้ยอันเนี้ยเปิดสร้างเลยไรเฮ็ด
นี่
อันนี้เปิดห้องอีช่างก็แดนอีช่างก็
ผ้า
ฮะ
ผ้าอยู่ผ้าแล้วหนังเด้อตีพันนั่นน่ะ
แดนเปิดห้องอีช่างก็หอพาเออหอพาเนี่ยไปสร้างในเปิดสำรวจไรเฮ็ด <laughs> ถ้าสมมุติเราตั้งทำถ้าสมมุติว่าเราไม่มีหอพาเราก็จะไม่มีที่เตดทำนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องทำเอ่อหอพาขึ้นมานะคะ วันนี้พามาดูการทำหอพาขั้นแต่ละขั้นตอนแต่ละอย่าง อันนี้คือข้างบนยอดที่ข้างคือยอดที่อยู่ข้างบนนะคะ อันนั้นคือยอดสุดอันนี้น่าจะเป็นตรงกลาง คืออันนี้คือท่อนละท่อนท่อนท่อนข้างล่างแล้วอันนี้เป็นท่อนที่สองอันนี้ที่สามอันนั้นที่สี่มีสี่ท่อนนะคะในทั้งหมดจะมีสี่ท่อนแล้ว อันนี้เดี๋ยวน้องแก้วจะพาทุกคนมาดูอันนี้อีกที่หนึ่ง นี่ อันนี้ อันนี้เราจะเรียกว่าตอนโคหรือเปล่าเราจะเอาโคเนี่ยคือจะมีเครื่องเป็นเสื้อผ้าของใช้ในครัวเรือนแล้วก็มีทุกๆอย่างมา มาห้อยไว้กับตรงนี้อันนี้เราจะเรียกว่าตอนโคเออจะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ นี่ประตูน่าจะเป็นที่ตรงนี้ ประตูประตูเข้าเนี่ยจะเป็นตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าเขาจะต้องตัดไม้อันนี้ออกอีกนิดนึงหรือเปล่า แล้วก็ในวันงานเนี่ยก็จะให้พระหรือเณรที่มาสวดธรรมอ่ะขึ้นไปนั่งที่ในนี้แล้วก็สวดธรรมที่ในนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอพาเนาะ วันนี้เราแก้พาทุกคนมาชมหอพาแล้วก็มาถามไถ่ว่าหอพาแต่ละหลังนั้นเราจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ กี่วันถึงจะ เอ่อทำเสร็จสิ้นนะคะ นี่เลย หอพานะคะ ใครอยากจะทำเออไม่ หอพาไม่ใช่หอพระธรรม ในวันนี้ก็พาทุกคนมาชมที่นี่นะคะ นี่เลย แล้วถ้าว่าเปิ่นที่ใครติดต่อมือเฮ็ดนี่เนาะที่ติดต่ออะไรตั้งไหน
เนาะสลานี่เนาะ
สลามีไหน
นี่ นี่สลานี่
นี่ปีหลงอ่ะ
เออ
อ๋อสลาคือคนนี้นะคะ
อ๋อแต่หนอนใส่ตัวแล้วเนาะ
อันนี้คือยอดไงคือยอดข้างบนเขาก็เลยจะต้องใส่เงินด้วยนะคะ แบงค์เงินแล้วข้างบนเนี่ยเขาก็จะต้องใส่เงินเก่าอีกหนึ่งตัวคือเงินเก่าอ่ะคือเหรียญอ่ะคือเหรียญอ่ะใส่หนึ่งตัวใส่หนึ่งอันเออพี่หลงถ้าว่าเปิ่นใครติดต่อพี่หลงเมื่อแฮดนี่เนาะที่ไรติดต่อจื้อ
อ่าไม่อยากเท่านี้มีตัวในเฟซในฟัดอันนี้อย่างติดต่อมาเลย
ในเฟซในฟ้าล่ะอ๋อ
ในเฟซในฟัดนี่ หลายน้ำ
<laughs> ถ้าว่ามาตีเฮินมันนี่เนาะ
มาตีเฮนี่เฮาไม่ตีเฮานี่ก็เออ
มันตีเฮานี่แกถ้าเปิ่นติดต่อเมื่อแฮดอันไม่สายอ่ะตั้งสังตั้งปุ่นมันนี่เนาะ
ถ้าไม่สายไม่สายก็ต้องมีเนาะปุ่นก็ต้องมีเนาะ
อ๋อปุ่นก็ต้นมีอ่ะ
เออสาขาต้องมีปุ่นตาขี้เล็ก
อ๋อก็ผมใจถ้าว่าเปิ่นเจอลายมือปีหลงคือปีหลงเมื่อแฮดที่นั่นน่ะ
อันนี้มากำโตเออกำโต
มากำโตอ๋อมาอู้กำโตนั่นน่ะเนาะว่าราคามันก็ฮือที่เมื่อแฮดเมื่อไรทั้งมื้อนี้นั่นน่ะเนาะแฮดหอพานจะฮือนั่นน่ะเนาะ
อืมถามว่านั่นไม่หรอ
แล้วอันหออันนี้นี่เปิ้นมีหลายแบบ
มีสาม
มีจะฮือก้อยๆ
ก็เป็นหนึ่งสองสามนั่นน่ะ มีสามแบบ
หนึ่งสามแบบ
อืมมันมีหนึ่งสองสามมันมีสามสามสามอย่าง
อ๋อ แล้วถ้าว่าเขาค่าไรหอพาขี้ผึ้งเนี่ยเขาโหลดอะไรเอาหอพาอีสัง
กระดาษกระดาษ
ขลาด
สีเหลืองสีแดงหมดเลย
สีเหลืองก็อะไรสีแดงก็อะไร
ก็สีนี่ก็เลยแล้วแต่ตามเจ็บว่า
อ๋อแล้วส่วนมากเปิดเอาหอพาอีสังตีปีหลงเกยกะเฮ็ด
ก็ถ้าถ้าเป็นตั้งเฮาเนี่ยก็มีทั้งตั้งเฮาเป็นขนาด ขนาดสีเหลืองสีขาวเนี่ยเพราะว่ามัน ขี้ผึ้งกันนะ
อ๋อ
มันมีทั้ง
ก็จะประมาณนี้เลยนะคะรายละเอียดคือก็สามารถเข้ามาถามไทยแล้วก็เอ่อมาพูดคุยกันก่อนนะคะเพราะว่าเราก็ไม่รู้เนาะ แต่ละขั้นตอนแต่ละอย่างมันก็ยุ่งยากนั่นเองนะคะ ขอไม่รบกวนดีกว่าเนาะเพราะว่าเขากำลังทำเดี๋ยวจะขอพาไปชมที่ข้างนอกอีกนิดนึงเพราะว่าเห็นอันเนี้ยที่ข้างนอกก็มี นี่ รายละเอียดก็จะประมาณนี้เลยค่ะโอเคค่ะอันนี้ที่น้องบอกว่ามีข้างนอก คือตะกี้เดินเข้ามาก็เห็นแล้วแต่ว่า ก็เข้าไปถ่ายให้เห็นข้างในก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้น้องแก้วก็มาถ่ายทำแล้วก็มาให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะคะถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะก็คือเข้ามาติดต่อที่หมู่บ้านไหลกังได้เลยนะคะเข้ามาเราก็ถามว่าสละเฮ็ดฮอพา ก็จะมีผู้เดียวท่านเดียวนะคะในหมู่บ้านไหลกังนะคะปีหลงปีหลงปีหลงเฮ็ดหอพาเมียเลียวอ่ะต่างเมียปีหลงมาเฮ็ดเหรอ ฮะ ก็ที่ต้นกว่าก็เฮ็ดเจอ
อ๋ออันนั้นเปิ่นเปิ่นเปิ่นมีที่สุดนี่อย่างเงี้ย
เออ ฮะ
เปิ่นมีเครื่องในสุดนี่ตามตาม
อ๋อปีหลงเฮ็ดที่ต้นโกไหมเฮ็ดที่สร้างแทงก้อย
ก็ถ้าที่ต้นกลมเนี่ยมันมีเรื่องที่ต้นกลมหัวพานี่กันนะมันก็ตามอันเครื่องอันตั้งทำมันต้องเฮ็ดหมดเลย
อ๋อ คืองั้นตั้งทำนี่เฮ็ดตัวเมียวะอ๋อ
ตั้งท
ก็ในคลิปนี้จะพูดเป็นภาษาท้องถิ่นเยอะหน่อยนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ ฟังหลายๆรอบนิดนึงนะคะ <laughs> ก็วันนี้มาถามถ่ายคนนี้ทุกคน ดูหน้าแล้วคุ้นๆไหม คุณพ่อน้องพองนวลค่ะ <laughs> ไม่รบกวนท่านแล้วดีกว่าเนาะท่านกำลังทำงานนะคะ ไปไปกลับบ้านกันค่ะทุกคน กับคลิปนี้นะคะน้องแก้วก็จะต้องขอกลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อใน อี พี หน้า เพราะว่าในวันนี้น้องแก้วมีหลายที่หลายทางที่จะต้องไปมากเลย เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้น้องแก้วด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณพี่ๆทุกๆคนที่คอยสนับสนุนแล้วก็คอยชมคลิปให้กับน้องแก้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ไม่สูงค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ